เราจะคูณด้วยฐานเดิมที่มันมีค่ะ ฐานเดิมที่มันมีคือเลขอะไร ที่ห้อย 5 อยู่ก็คือฐาน 5ใส่เลข 5 ไปค่ะ ใส่เลข 5 ไปค่ะ แล้วยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องเติมเลขชี้กำลังให้กับเลข 5 ค่ะ เติมเลขชี้กำลังให้กับเลข 5 โดยน้องจะต้องเริ่มเติมจากตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายขวาสุด เราจะเริ่มเติมตั้งแต่กำลังศูนย์แล้วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไปทางซ้าย กำลังศูนย์ค่ะ เติมตามพี่ได้เลย ตัวนี้เริ่มที่กำลังศูนย์นะคะ นี่ก็เป็นกำลัง 1 2 3 อย่างนี้ จากนั้นก็เหลือแค่คิดเลขค่ะ คิดเลขค่ะ 2 คูณกับ 5กำลัง 3 5กำลัง 3 ได้อะไรคะ ได้ 125 ค่ะ ใส่ไป ต่อไป 4 คูณกับ 5กำลัง 2 25 บวกกับ 2 คูณ 5กำลัง 1 ก็ 5 ตัวนี้ระวังนะคะ 5กำลัง 0 ได้เท่าไหร่คะ จำได้ไหม 5กำลัง 0 ได้อะไร ฮะ อะไรก็ตามยกกำลัง 0 ได้ 1 นะคะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 1 คูณ 1 ค่ะ แล้วเราก็คิดเลขค่ะ 125 คูณ 2 250 25 4 100 2 5 10 ตัวสุดท้าย 1 นะคะ บวกเลขธรรมดาค่ะ จะบวกกันเลยนะคะ กลายเป็น 361 ค่ะ ซึ่ง 361 เนี่ย เราก็จะกลายเป็นฐาน 10 ได้แล้วค่ะ ก็ห้อย 10 ไว้อย่างนี้ แต่ปกติเขาก็จะไม่ห้อยกันนะคะ ฐาน 10